แล้ววันนี้ที่สุดเราอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด และในงานนี้จะมีรถดาวเด่นคันไหนที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่ค่ายแรกน้องใหม่อย่าง Great Wall Motors กันเลยดีกว่า ที่เพิ่งเข้ามาร่วมงาน Motor Expo เป็นครั้งแรก เรียกได้ว่าบูธนี่อลังการจริงๆ เปิดตัวรถปีนี้ถึง สี่ คันรวด เรียกได้ว่าปล่อยของกันรัวๆ เดี๋ยวเราจะพามาทัวร์กันอย่างละเอียดในคลิปต่อไป อดใจรอกันอีกนิดนะครับ หากพูดถึงความแกร่งก็คงหนีไม่พ้นค่าย Ford แต่เขาไม่ได้นำ Ranger โฉมใหม่มาโชว์ตัวในงานนี้นะครับ คันนั้นเนี่ยน่าจะมาช่วงมอเตอร์โชว์ปีหน้าเลย ในบูธตอนนี้ก็มีโปรลดลั่นฮันแลก เคลียร์สต็อกของเก่าออก ใครอยากได้ Ranger โฉมนี้ในราคาที่ย่อมเยา แนะนำให้มาดูบูธ Ford ในงานได้นะครับ
และที่บูธ Honda นะครับ ใครเนี่ยที่อยากดูคันจริง Honda Jazz นะครับ ในงานเขายังมีให้ดูอยู่นะ หลบอยู่หลืบๆหลังมุมบูธเลยนะครับผม Honda Jazz เปิดตัวมาในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็ยังขายอยู่จนถึงปัจจุบันนะ กับสีพิเศษครับ ที่เขาเพิ่งออกมาคือสีเทา Sonic Grey นะครับ จำกัดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันด้วย แต่ราคาแรงไปนิดนะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่มีคันหนึ่งครับ ผมเชื่อว่ามีใครหลายคนเนี่ยอยากมารอดูคันจริงในงานนะ เราตามมาดูคันนี้เลยครับผม กับคันนี้นะครับผม Honda HR-V อี เอช อี วี นะครับที่เขากล้าหาญชาญชัยมากนะ เปลี่ยนมาใช้เครื่องไฮบริดทุกรุ่นย่อยนะครับผมก็ลองมาดูกันได้นะ ในงานมีให้ดูครบนะครับ ตั้งแต่รุ่นล่างสุดรุ่น E เริ่มต้นที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ มีให้ดูด้วย รุ่นกลาง อี แอล หรือรุ่นท็อปครับ สีแดงเนี่ย อาร์ เอส ก็มาลองดูนะครับว่าหลังคาเนี่ยมันจะปรับเป็นยังไง มันจะดีหรือไม่ดีอย่างที่ใครหลายๆคนคิดกันหรือเปล่านะครับ
ค่ายสามห่วง Toyota เองอยู่เฉยไม่ได้ เมื่อคู่แข่ง Honda เปิดตัว HR-V และ Haval เองก็เปิดตัว Jolion ก็เลยได้ส่ง Corolla Cross จี อาร์ Sport ใหม่ลงแข่งขันมาด้วย ในราคาค่าตัว หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แพงกว่ารุ่นปกติถึง ห้าหมื่น บาท แต่ได้สเปคคล้ายๆกับไต้หวันเลย มาพร้อมกับชุดแต่ง จี อาร์ Sport รอบคัน ได้ล้อลายใหม่ที่ไม่เหมือนของไต้หวัน ภายในตกแต่งพร้อมสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport ปรับจูนพวงมาลัย Power ไฟฟ้าใหม่ และอัปเกรดระบบ Dynamic Radar Cruise Control แต่แอบเห็นว่าถอดเบรกมือไฟฟ้ากับ Auto Brake Hold ออกไปด้วยนะ MG ไม่ได้มีรถอะไรใหม่นอกจาก เอ็ม จี ห้า ที่เปิดตัวไปหลายเดือนแล้ว แต่เขาเนี่ยก็เอารถต้นแบบ concept car มาจากจีน นั่นก็คือ Cyberster รถสปอร์ตสุดเท่คันนี้ มาพร้อมกับดีไซน์และมีระยะทางการขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนๆ กว่า แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งจากแบตไร้โมดูล ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาไม่ถึง สาม วินาที MG ประเทศไทยเปิดให้เราจองกันแล้วนะครับใครจองตอนนี้รับส่วนลด สิบ เท่าจากเงินจองสูงสุด หนึ่งแสน บาท รับรถในปี สองพันยี่สิบสาม กันไปเลย ว่าแต่รถจริงจะมีหลังคาให้ไหมเนี่ย Isuzu ไม่มีเปิดตัวรถใหม่นอกจาก D-Max ที่เพิ่มสีเทา Isle Grey Opaque ใหม่ ปรับลุคภายนอกเล็กน้อย เพิ่มไฟ แอล อี ดี รมดำ ภายในก็ปรับเล็กน้อยเช่นกัน เช่นกระจังหน้าใหม่ ล้อ สิบแปด นิ้วใหม่ ไฟท้ายใหม่ เบาะหนังภายในใหม่ โดยเพิ่มราคามา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเบาๆ ดาวลูกไก่อย่าง Subaru เองก็มี เอ็กซ์ วี และ เอ็กซ์ วี จี ที Edition ที่ปรับโฉมใหม่ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ เพิ่มระบบ EyeSight เข้ามา ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ปรับระดับอัตโนมัติ เพิ่มกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ตอนนี้ Subaru ยังไม่ได้เคาะราคา แต่เชื่อว่าราคาไม่น่าจะห่างจากเดิมมากนัก ใครอยากเป็นเจ้าของรถขับเคลื่อนสี่ล้อใน บี เอส ยู วี Segment ต้องมาดูค่าย Subaru เลย ถึงปลายปีแล้วแต่ Mazda เองก็ยังไม่ได้เปิดตัวรถโฉมใหม่แบบ All New Model Change แค่ปรับ line up ตัวเองใหม่ทั้ง Mazda สอง CX สาม CX ห้า และ CX แปด โดยจะมีการเพิ่มสีใหม่ Platinum Quartz Metallic เข้ามา ตัว CX สาม จะยกเลิกตัวท็อปและเพิ่มรุ่นย่อยราคาเบาๆ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่จะได้เพิ่มไฟหน้า Projector Lens แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี Rain Sensor เบาะหนัง และ Cruise Control ส่วน Mazda สอง ก็ปรับออปชันคล้ายๆกัน CX ห้า เองก็ยกเลิกรุ่นล่าง สองจุดศูนย์ ซี และรุ่นดีเซล สองจุดสอง ขับเคลื่อน สอง ล้อออก ลดราคารุ่นย่อยอื่นลง สองหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาท แต่ก็มีถอดและปรับออปชันออกบ้างนะ ส่วนไฮไลท์ประจำบูธเลยก็เห็นจะเป็น CX แปด รุ่นย่อยใหม่ในรุ่นเครื่องเบนซิน สองจุดห้า ลิตร เอส พี Exclusive หก ที่นั่ง ในราคาที่เอื้อมถึงมากขึ้น หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ที่จะได้บอกกัปตันซีทดูป๊าป๊าเสียๆแบบนี้กันไปเลย รอบนี้ทางค่ายมิตซูได้ปลุกตำนาน Ralliart กลับมาอีกครั้งเป็นประเทศแรกในโลกเพื่อต่อกรกับรถแต่งซิ่งใน line-up ใหม่ของเจ้าตลาด โดยประเดิมมาใน สอง รุ่น นั่นก็คือ Pajero Sport Ralliart Edition เป็นการปรับด้านหน้าใหม่ติดสติกเกอร์และให้พรม Ralliart จากญี่ปุ่นแท้ เคาะราคามาที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพัน บาท แต่ขอบอกก่อนว่าเขาถอดหน้าจอ Infotainment บนเพดานออกไปจากรุ่น จี ที Plus นะ ส่วนอีกรุ่นจะเป็นกระบะ Triton Ralliart Edition เปิดราคามาที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับรุ่น Mega Cab และ เจ็ดแสนห้าพัน บาทสำหรับรุ่น Double Cab แน่นอนว่าตกแต่งมาในสไตล์เดียวกันกับ Pajero Sport ความแตกต่างหลักๆ คือรุ่น Double Cab ไม่ได้ติดตั้งหน้าจอชุดเครื่องเสียงขนาด เจ็ด นิ้ว และกันชนท้ายสีดำมาเหมือนในรุ่น Mega Cab ก่อนจะไปต่อที่ค่ายอื่น ฝากกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เรามาดูฝั่งค่ายเกาหลีกันบ้าง แน่นอนว่าทาง Hyundai มี Staria เป็นรถตู้เรือธงคันใหม่ของค่าย แต่ก็ยังมีรถตู้แซยิดคู่บุญอย่าง เอช วัน ให้ได้จับจองกันอยู่ เป็นรุ่น Elite เอ็น เอส ในราคาสุดเร้าใจที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยเพิ่มระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี และชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน รถครอบครัวคู่แข่งอีกค่ายอย่าง KIA ก็ปรับโฉมเจ้า Carnival ด้วยเช่นกัน เป็นการรีแบรนด์เปิดตัวพร้อมโลโก้ใหม่ตาม KIA Global และเพิ่มรุ่นย่อย limited ใหม่ เริ่มต้นที่ราคาถูกสุด สองล้านสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ส่วนรุ่นกลาง อี เอ็กซ์ จะเพิ่มระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ และได้ราคาเดิมที่ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ส่วนรุ่นท็อปอย่าง เอส เอ็กซ์ แอล ได้หน้าจอเรือนใหม่ Digital Supervision Cluster สิบสองจุดสาม นิ้ว และระบบแสดงภาพมุมอับสายตาบนหน้าจอ พร้อมระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ซึ่งเป็นออปชันที่ทำให้ตัวรถดูสวยขึ้นและแพงขึ้นเป็นกองเลย โดยทั้งหมดนี้จะได้ในราคาที่ปรับเพิ่มขึ้น สามหมื่นหกพัน บาท เป็น สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แบรนด์หรูอย่าง Lexus ก็มีรถใหม่อย่าง เอ็น เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช เป็นไฮบริดเบนซิน สองจุดห้า ลิตร มอเตอร์ สอง ตัว และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาว พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ อี โฟร์ ขายในราคาไม่สนคู่แข่งที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น ถึง สี่ล้านสามแสน บาท ค่าย Audi มี เอ สาม Sportback สามสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ S-Line เป็นรถแฮชแบ็ก ห้า ประตูโดดเด่นคันเดียวใน segment นี้ เพราะคู่แข่งอย่าง Mercedes-Benz และ BMW ต่างก็หนีไป เอส ยู วี กันหมดแล้ว คันนี้ขายในราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่คุณจะได้เครื่อง หนึ่งจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน แปดจุดสี่ วินาที ถือว่าจัดจ้านไม่น้อย ออปชั่นแน่นๆ ใช้ได้อีกด้วย ทางค่ายสวีเดนอย่าง Volvo ได้เปิดตัว XC40 Recharge Pure Electric ตั้งแต่ต้นปี แต่ยังไม่มีรถขาย อ้าว แล้วเปิดตัวมาทำไมนี่ แต่ตอนนี้มีรถมาโชว์ในงานแล้ว แถมยอดจองได้ยินว่าข้ามไปกลางปีหน้ากันเรียบร้อย เป็นรถ อี วี ที่ขับดีมากๆเลย ส่วน XC หกสิบ Recharge ที แปด Plug-in Hybrid All-Wheel Drive รุ่นปรับโฉม เปิดตัวมาในราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ถึง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ประกอบมาเลเซีย เรียกเครื่องเบนซิน สอง ลิตรเทอร์โบซูเปอร์ชาร์จ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า เสียบปลั๊กชาร์จไฟ Plug-in Hybrid และตกแต่งภายนอกใหม่ให้ดูสปอร์ตขึ้นเล็กน้อยนอกจากเครือเวิร์นส์จะขาย Volvo แล้ว ปีนี้เขาได้ดึงแบรนด์ Lotus จากอังกฤษกลับมาขายในไทยอีกครั้ง โดยมี Elise Sport สองสองศูนย์ และ Exige Sport สามห้าศูนย์ มาโชว์ในงานด้วย เหลือให้จองรุ่นละสามคันเท่านั้น อ้าว รีบกันหน่อยล่ะ แต่อย่าไปผิดไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
เราอยู่กับค่ายใบพัดฟ้าขาว BMW นะครับ ปีนี้เขามีรถดาวเด็ด สอง คัน เป็นรถไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ กับคันแรกครับ BMW ไอ เอ็กซ์ สาม เนี่ยที่ถูกพัฒนาบนพื้นฐานของ เอ็กซ์ สาม นะ แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องในใหม่นะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ขับเคลื่อนล้อหลังพละกำลัง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่นี้ขนาด เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ เคลมว่าวิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร น่าสนใจนะ top speed ล็อกที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ กับราคาค่าตัวนี่เลย สามล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นำเข้ามาจากจีนทั้งคัน แต่ถ้าคันนี้สำหรับคุณแล้วยังสุดไม่พอ เราพามาเจอกับคันนี้เลยครับ นี่เลยครับ กับ BMW ไอ เอ็กซ์ นะครับ eDrive ห้าสิบ นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาใช้มอเตอร์ขับเคลื่อน สอง ตัวนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ยสูงสะใจนะถึง เจ็ดร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ดีไซน์รถเนี่ยเรียกว่า โอ้โห ล้ำๆเลยหลุดมาจากรถต้นแบบนะครับ มิติตัวรถเนี่ยใกล้เคียงกับ เอ็กซ์ ห้า แต่ว่าจะเตี้ยกว่าสักเล็กน้อยนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยทำได้ใน สี่จุดหก วินะ และแบตเตอรี่ของเขาครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวโคตรเยอะครับ เคลมว่าวิ่งได้ไกลสุดเนี่ย หกร้อยสามสิบ กิโลเมตรเลย กับราคาค่าตัวที่ หก ล้านมีทอน หนึ่งพัน บาท ก็มาดูกันได้ที่บูธ BMW นะครับ
Mini เองก็มีรถเด็ดๆอยู่บ้าง อย่างที่เอามาโชว์คันนี้จะเป็นรุ่น Pacesetter ซึ่งมันคือรถ safety car ของรายการแข่งขันรถ Formula E แท้ๆ โดยยกชุดแต่งภายนอกมาจาก Mini Cooper จี พี สาม ทั้งคัน ภายในถอดของลดน้ำหนักหมด พร้อมเบาะ Recaro เสริมด้วยแผ่นบุนุ่มจากเครื่อง ทรี ดี Printing ถือว่าเจ๋งเอาเรื่องเลย หลังจากที่เปลี่ยนตัวแทนจำหน่ายในไทยใหม่ และเลือกนำเข้ามาจากโรงงานที่มาเลเซียแล้ว เปอร์โยเดินหน้ารุกตลาดอีกครั้งด้วยรุ่น สองศูนย์ศูนย์แปด เป็น บี เอส ยู วี อีกคันที่จะต้องมาต่อกรกับคู่แข่งหลายเจ้าในตอนนี้ มันมาพร้อมกับเครื่องเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดสอง ลิตร PureTech หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ออโต้ แปด สปีด ไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบกรงเล็บสิงโต Triple Claw สาม เส้น กระจังหน้าดีไซน์เอกลักษณ์ สิงห์เขย่งขา ไฟท้าย แอล อี ดี แบบกรงเล็บสิงโต Lion Claws ภายในได้จอกลาง สิบ นิ้ว ลำโพงมากถึง สิบ ตำแหน่ง ทั้งหมดนี้มาในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แม้แต่เทียบกับสเปคแล้วก็แอบแพง มาลองดูคันจริงกันได้ในงานนะครับ ปีนี้เบนซ์จัดหนักเต็มที่รถเต็มบูธ มีรถเด็ดๆหลายคันทั้งจากเบนซ์ เอ MG หรือแม้กระทั่ง Maybach แต่ที่พีคสุดเลยเห็นจะเป็นเจ้า อี คิว เอส คันนี้ เพราะเป็นรถไฟฟ้า อี วี รุ่นแรกที่จะเริ่มประกอบในไทยช่วงครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสอง นี้ โดยจะผลิตทั้งหมดออกมา สาม รุ่นย่อยด้วยกัน นั่นก็คือ อี คิว เอส ห้าแปดศูนย์ โฟร์เมติก ตัวแรง AMG อี คิว เอส ห้าสิบสาม โฟร์เมติก Plus และที่มาโชว์ในงานรุ่น อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus โดยคันนี้จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ให้กำลังสูงสุด สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน หกจุดสอง วินาที top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้แบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสุดถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร อี คิว เอส คันนี้จะมาพร้อมกับระบบเปิดประตูอัตโนมัติ Comfort Doors ที่เปิดเองเวลาเราเดินเข้าตัวรถ เครื่องเสียง Burmester ระดับเทพๆ จอกลางขนาดเบิ่ม เอ็ม บี ยู เอส Hyper Screen พร้อมหน้าจอโค้ง โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แถมจะเป็นรุ่นแรกของทางค่ายด้วยที่รองรับระบบ โอ ที เอ อัปเดตรถผ่านระบบไร้สายออนไลน์ ค่ายสุดท้ายขวัญใจลานจอดซูเปอร์คาร์อย่าง Porsche ก็ถือว่านำรถเด็ดๆมาหลายคัน ไม่ว่าจะเป็น Macan ที่ปรับออปชันให้รุ่นเริ่มต้นราคาถูกลงกว่าเดิมที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และยังได้นำซูเปอร์ เอส ยู วี อย่าง Cayenne Turbo จี ที ตัวท็อปแรงสุดปรับแต่งจากแผนก จี ที ของ Porsche ที่ทำเวลารอบสนามนูเบอร์กริงได้เร็วกว่า Lamborghini Urus ด้วยนะ เออ แต่ที่เห็นจะเป็นดาวเด่นเลยก็คือน้องกบ ไนน์ วัน วัน Carrera จี ที เอส ใหม่ อัพม้ามาถึง สี่ร้อยแปดสิบ ตัว ห้าร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ดุมล้อแบบรถแข่ง ไฟหน้าและท้ายแบบรมดำ ถือว่าเป็น Carrera ตัวท็อปก่อนขึ้นไปเป็น ไนน์ วัน วัน จี ที
และนี่ทั้งหมดครับคือรถดาวเด่นในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สิบสอง ธันวาคมนะครับ ตอนดึกเขาเปิดถึง สี่ ทุ่มด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และพบกันในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ